สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีสองร้อยคนอุ้ยคนเข้าเยอะไวมาก สวัสดีครับ ยังไงก็เข้ามาแล้วก็ฝากด้วยนะครับ วันนี้มีของมาขายมีของมาเสนอของสิ่งนั้นนั่นก็คือ นี่คือผัดไทยแบบสำเร็จรูปนะครับผมท่านเห็นไหมนี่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  มาช่วยอุดหนุนกันหน่อยเร็ว สวัสดีทุกคนครับสวัสดีสามร้อยท่านครับเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ มีของมานำเสนอนะ เป็นผัดไทย ในกล้วยนะครับนี่คือผัดไทยสำเร็จรูปสำหรับคนที่ชอบกินผัดไทยนะครับชอบอะไรที่มันกินเป็นเส้นๆนะครับแล้วก็ดึกๆไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนก็แนะนำครับไปซื้อเลยครับนี่ครับซื้อมาตุนไว้ที่บ้านนะครับไม่เสียนะครับมาเข้ามาพร้อมกับซอสปรุงรส พิเศษ สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากแชร์กันด้วยนะทุกคนแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ อุ้ย มาก็สั่งกันเลยเหรอ ได้จ้ะ เอ่อตอนนี้นะครับ เรามีขายนะครับสิบห่อนะครับแค่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อนะครับ สามสิบห่อเรามีแถมให้ด้วย นะครับผม แป๊บนึงนะ จำราคาว่าได้ดิ ราคาอยู่ใส่วะ อ๋ออยู่นี้ โอเคครับอ่ะสิบห่อสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามสิบห่อ หนึ่งพันห้าสิบบาทแถมอีกสามห่อฮะแน่ สวัสดีครับตัวหล่อสวัสดีครับสวัสดีน้องไมมินสุดสวย ฝากแชร์กันด้วยนะทุกคน เดี๋ยวแชร์แป๊บหนึ่ง ตกห่อสามสิบห้าบาทใช่ถูกมากๆใครนินทา มาจ้า เข้ามากันก่อนนะครับเข้ามากันก่อนนะเข้ามากันเยอะๆเด้อเด้อครับ ฝากอุดหนุนด้วยนะครับทุกคนฝากอุดหนุนด้วยนะครับ น่าจะเป็นหวัด น่าจะเป็นหวัดนะ น่าจะเป็นหวัดนะครับ สวัสดีทุกคนครับ เมื่อวานไปดูแต่ติดงานศพเสียอ้าวการันตีค่ะซื้อมาแล้วค่ะกินทุกวันเลยอร่อยมากใช่ไม่ต้องทำเลยนะทุกคน รับประกันไม่ต้องทำอะไรเลยแค่ ท่านทำตามที่เขาบอกนะครับเอาเอาเอาเส้นไปต้มก่อนนะอย่าลืมเอาเส้นไปต้มนะแล้วก็ทำตามที่เขาบอกซอสปรุงรสเขาอร่อยมากใช่ แพ้อากาศเปล่าครับไม่แน่ใจเลย กล้องมัวมัวไหม กล้องมันไม่น่าจะมัวแต่ฟิล์มเส้นน่าจะมัว เดี๋ยวลองเช็ดฟิล์มก่อนแป๊บ ก็ไม่ดีขึ้นอยู่ที่ฟิล์มไปละทางนั้นนะ ก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ทุกคนเข้ามาฝากแชร์ก่อนนะ แนะนำนะครับใครที่ทำกินนะครับช่วยขวัญใจขายของใช่ไหมเจ้าเติ้ล <laughs> ก็คุยไม่ใช่เอออันนี้คือเขาก็จ้างพี่ขวัญแล้วก็จ้างผมนะครับซึ่งเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าวันนี้ผมได้ยอดสองร้อยบ้านนะครับเดี๋ยวเขาจะให้ไปไลฟ์นะครับกับ เจ๊ขวัญนะครับที่ภูเก็ตนะครับ สองคนนะครับผม อร่อยมากครับพี่เติ้ลใช่ แนะนำใครมีบ้านใครมีถั่วงอกก็ซื้อถั่วงอกใส่นะอร่อย คุณครับฝากสั่งเลยครับ สิบห่อเพียงแค่สามร้อยห้าสิบบาทเอง ถูกมาก สั่งเลยจ้า สั่งเลยจ้า กดกันยังอ่ะกดกันใช่ไหมทำไมผมไม่ขึ้นมันเท่าไหร่อ่ะ อืม โอเค ใครเสร็จแล้วฝากกด ยืนยันด้วยนะครับ พ่อแม่เป็นคนโคราชเหมือนกันเอาเหรอ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวตามคนในด้อมแป๊บ จิ้มจิ้มตะกร้าเลยค่ะใช่ทุกคนฝากจิ้มตะกร้าเลยนะทุกคน รักเติ้ลเมตตาเติ้ล support ด้วยนะครับ แล้วมีของกินมานำเหนือ สวัสดีคนครับพี่ชอบดู นุอ่านจดหมายจากพี่ตัน อันนี้ผัดไทยของนายกล้วยนะครับผมนี่ ทุกคนสั่งกันยัง สั่งกันยัง ใครสั่งสิบห่อ ให้ผมพูดอะไรผมจะพูดหนึ่งอย่าง อันเดียวกันเลยใช่ อันเดียวกันเลย สั่งแล้วครับโอ้เก่งมากอร่อยมาก เหมือนภาพมัวปะภาพไม่มัวฟิล์มต้นมัว ให้แกะฟิล์มออกไหม เอาไหม ให้แกะฟิล์มออกปะ เอาปะเอาปะ ให้แกะฟิล์มออกให้ สวัสดีทุกคนครับ คนกดสั่งกันเลย โอเคสั่งไปให้กองอีกสักรอบ <laughs> ดีครับดีครับ สิบห่อโอ้ขอบคุณมากครับพี่บีม สิบห่อมีใครสั่งสามสิบห่อไหม สั่งไปมันแจกคนในงานไหว้ครูได้นะครับ มีกี่ห่อคะเอ่อสิบห่อนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านซื้อสามสิบห่อแล้วแถมให้ แถมให้สี่ห่อ นะครับผมราคาหนึ่งพันเอ้ยแล้วแถมให้สามห่อราคาหนึ่งพันห้าสิบบาท อ่ะฮะมีใครจะสั่งไหมจ๊ะสิบห่อเอ้ยสามสิบห่อ ถ้าเกิดว่าใครสั่งสามสิบห่อแล้วให้ทำอะไรหนูจะทำหนึ่งอย่างนะครับโดยที่ ยกเว้น การไปเนี่ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวมาดูเอาไปดูในห้องน้ำไม่ได้เหรอ ทวงรูปกลางไลน์ได้เปล่าได้ครับเชิญทวงกันตามสบายครับยังไงก็ทวงแล้วก็อย่าลืมเอ่อ เอฟอุดหนุนแม่พ่อค้าด้วยนะ สั่งแล้วเด้อครึ่งห่ออืม เติ้ลเรียกไม่เอ่อสั่งก่อนครับสามสิบห่อเดี๋ยวเรียกให้ใครอยากให้เรียกอะไรเดี๋ยวเรียกให้ อร่อยไหมอร่อย อันนี้พูดจริงไม่ได้แกล้งอร่อยนะ แล้วใครมีถั่วงอกอะเอาถั่วงอกใส่อร่อยเลย ไม่ได้เดี๋ยวมันเปียกอร่อยป้าน้องป้าน้องสั่งอย่าง สั่งกันเยอะๆ จริงๆก็ที่ไม่พูดเลยนะเพราะว่า เจ๊ข่อยเขาก็พูดไปหมดแล้วนั่นแหละ ก็ตามนั้นเลยอะ เป็นเส้นเซ่ผัดไทยไม่เป็นเส้นละนี่ไง เห็นไหม มันสีอาจจะเหมือนผัดไข่แต่มันคือผัดไทยนะ เออคนไม่ค่อยไม่ค่อยกินเผ็ดมาก สั่งไปสิงคโปร์สั่งไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนพี่แหนม พี่แหนมสั่งไว้ไปเก็บไว้ที่บ้านก่อน ยิ่งพี่แหนมกลับไปที่บ้านเลยพี่แหนมก็กลับมาไทยใช่ไหมพี่แหนมก็เอากลับไปด้วยเวลาพี่แหนมไปทำงานเมืองนอก สั่งเลยครับขอบคุณพี่โลกของเดียครับอุ้ยทุกคนพี่โลกของเดียสั่งตบมือครับตบมือครับ ขอบคุณพี่โลกของเดียด้วยนะครับที่เข้ามาอุดหนุนน้องเติ้ลนะครับ เอฟ ซี เธอนะ เอฟ ซี คือกันเด้ อร่อยนะครับผม ผัดไทยต้องผัดไทย ผัดที่ไทยเลยค่ะ คุณให้กี่คะแนนกับมุกนี้ครับผัดไทยต้องผัดที่ไทย คืองอขายไหมไม่ขายครับไม่แบ่งขายครับ นี่ครับลูกสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ อ่าเดี๋ยว สั่งแล้วเติ้ลขอบคุณมากครับสั่งแล้วมาผัดให้กินด้วยนะได้จ้า ทุกคนเข้ามากันเยอะๆนะฝากแชร์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เกี่ยวกับงานแม่ครูวันที่ยี่สิบเอ็ด แล้วได้เคาะ เคาะเรื่องกันแล้วเดี๋ยวจะมาเล่า spoil ดีกว่าว่าเป็นยังไง spoil ดีกว่า อ่า spoil ดีกว่า แต่ไม่บอกหมดนะแต่เดี๋ยวจะ spoil สั่งให้แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ พี่แนมต้องสั่งสามสิบห่อพี่แนมพี่แนมสั่งยัง กี่ห่อแถมคนขายครับก็ หมดโรงงานนะครับเดี๋ยวแถมผมด้วย โรงงานมีสักประมาณสักกี่ล้านห่อไม่รู้ จำแม่ไม่ได้ โอ้ทำไมแม่แม่ไม่ไม่ไม่เตรียมของขวัญให้หนูล่ะ ไม่ต่อย พี่ให้พี่อ้อมใจมาสั่งให้อืมขอบคุณมากนะครับ สั่งแล้วครับคนอร่อยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้โกหกจกตา มาเดี๋ยว spoil งานแม่ครูให้ว่าเป็นอะไรบ้าง งานแม่ครูที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เอาวันที่ยี่สิบก่อน <coughs> วันที่ยี่สิบนี้นะครับจะเป็นคอนเสิร์ตใช่ไหมซึ่ง เป็นคอนเสิร์ตแบบใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงใหม่ แล้วก็คอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ท่านจะได้เห็นการร้องของศิลปินเยอะขึ้น นะครับ แล้วก็ มี ละคร ต้องใส่ไข่ไหม <coughs> ใส่ก็ดีนะถ้าเกิดใครไม่ใส่ก็ใส่ได้ใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรอร่อยเหมือนกัน เรื่องขายเลยขายผัดไทยจ้า อย่าลืมกดยืนยันด้วยนะครับทุกคนฝากกดยืนยันด้วยนะครับ ก็ จะมีเอ่อ ร้องเพลงนะครับซึ่งสวัสดีครับพี่เติ้ลสวัสดีครับผมเนี่ย อันนี้ spoil ได้ร้องสี่เพลง นะครับ เตรียมของขวัญไว้ให้งานเมสครับราคาไม่แพงแต่ให้หลายคนโอ้ขอบคุณมากครับแค่ให้ก็ดีใจแล้วทุกคนอย่ากดอย่าลืมกดยืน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 ยันนะจ๊ะ อิสลามกินได้ไหมกินได้ครับเพราะมันไม่มีหมูนะครับอิสลามทานได้เลยครับมันเป็นเส้นนะเส้นกับไข่แล้วก็ถั่วงอกแค่นั้นเองถ้าเกิดเราไม่มีถั่วงอกไม่มีไข่เราก็กินเส้นอย่างเดียวนะครับ กินได้เลยปรุงเอง พี่ขวัญไม่รู้จะได้มาหรือเปล่านะสินี่แหละคือปัญหาไม่รู้ว่าพี่ขวัญจะได้มาไหมนะครับงานแม่ครู ผัดไทยโคราชเหรอครับใช่ครับจากโคราชโดยแท้ๆครับ ผัดไทยโคราชจะแตกต่างจากผัดไทยที่อื่นครับเพราะเวลากินแล้วจะพูดโคราชนะครับ สวัสดีครับน้องเต้ยสวัสดีครับสวัสดีครับชอบพี่เติ้ลเล่นลิเกมากโอ้ขอบคุณมากครับอยากเห็นร้องคู่กันบ้าง ผมก็อยากร้องคู่ครับพี่เติ้ลกินกี่ห่อ ไอ้ผมกินสองห่อจริงๆห่อเดี๋ยวมันก็เยอะนะอ่ะทุกคนดูก่อน ห่อเดียวเยอะนะแล้วก็เขามีน้ำซอสปรุงรสมาให้ด้วยนะครับเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเอาเส้นไปต้มแล้วก็มาคลุกกับน้ำซอสปรุงรสจบอร่อยง่ายๆ